สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ เอ็ม ครับ เอ็ม พัชรพงศ์เดี๋ยวเราจะมีมารีวิวรถคันนี้ครับ ก่อนส่งลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราจะมา รีวิวให้ดูนะครับว่า รุ่นนี้ เป็นยังไงบ้างสเปคเป็นยังไงแล้วก็ ระบบไฟมีอะไรบ้างที่แต่ง ไปบ้าง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ โอเคครับ คันนี้เริ่มจาก ชุดล่างก่อนนะครับ ที่เราทำก็คือจะมี แหลกท้าย เคลือบเคปล่านะครับ ตัวนี้ไม่ใช่งานหุ้มนะครับ จะเป็นเคลือบเคปล่าน้ำเลย บางโคนนี่ก็เคลือบเคปล่าครับ แล้วก็ท่อร้อยสายสีดำทั้งคัน คันนี้ใช้หกเมตรเลยนะครับ อาร์มก็ ชุบเคปล่าทั้งด้านในและด้านนอกครับ แหลกก็ด้านในและด้านนอกเหมือนกัน แล้วก็ติดไฟเลี้ยวเพิ่มครับ ไฟเลี้ยวนี่เราจะเอาเป็นพาหมากนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าไฟเลี้ยวเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก ถ้าเป็นไฟพาหมากสวยกว่า เวลาเราขับตอนคืนก็ปลอดภัยด้วย แล้วก็ขาตั้งนะครับ เป็นงาน ซี เอ็น ซี ส่วนตัวนี้เป็นบอร์ดไฟนะครับ เป็นอะคริลิก สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ เลือกสีได้หรือว่า จะเป็น สีเดียวก็ได้ สามารถเลือกได้ครับ แล้วก็จะมี การสะบัดครับ การสะบัดตัวนี้สามารถตั้งให้ ความหนืด น้อยมากตามความต้องการของเรานะครับ ตามความ ตามที่เราชอบคือ ถ้าเกิดว่าทางตรงเรียบอย่างเงี้ย ก็ปรับให้ หนืดน้อยก็ได้ แต่ถ้าเกิดมีทางหลุมที่แบบว่าสามารถลด ตกหลุมแล้ว รองรับแรงกระแทกสูงๆก็ให้เราตั้งให้มันหนืดมากขึ้นมาหน่อย ถัดมานะครับ ก็จะเป็น ไฟคู่หน้าครับ ไฟเดิมจะมีหลอดเดียวนะครับ แต่นี่ผมยังไม่ได้เปิด อ่าและที่เราติดเพิ่มก็จะเป็น ไฟโปรเจคเตอร์ครับ สี่ดวงนะครับ มีวงแหวนสีน้ำเงิน แล้วข้างตรงกลางนี่ก็จะเป็นไฟสีขาว ไฟสีไฟถ้าเกิดเราเปิดว่าถ้าเราเปิดครั้งแรกเนี่ย ไฟจะสว่างมาก กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นสว่างน้อย กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นกระพริบ ส่วนนี้ก็เป็นไฟวงแหวน ไฟนี่จะแยกได้นะครับ ว่าจะเปิดไฟกับวงแหวน หรือว่าจะเป็นวงแหวนอย่างเดียว ก็สามารถเปิดได้ ถัดมาครับ เป็นกระเป๋า กระเป๋านี้เรา ทำเป็นช่องเก็บเก็บแบตเตอรี่นะครับ บอร์ดไฟเราใช้ไฟเลี้ยง สิบสอง โวลต์นะครับ เราก็จะมี converter step down ปรับไฟจาก สิบสอง โวลต์ลงมาเป็น ห้า โวลต์นะครับ เพราะว่าไฟบอร์ดไฟเราใช้ไฟ ห้า โวลต์ แบตเตอรี่ตัวนี้จะเป็น สิบสี่จุดหก โวลต์นะครับ เป็นแบต เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟต สิบสอง แอมป์ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์ให้ด้วยครับ สอง แอมป์ ไว้เสียบชาร์จ แล้วก็ยังเหลือช่อง ยู เอส บี ไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับ กระเป๋านี่กันน้ำนะครับ อ่า ทีนี้ปิด กระเป๋าหน้าของกระเป๋าหน้าเราขนาด สาม ลิตรนะครับ ถ้า สอง ลิตรผมว่ามันเล็กเกินไป ลิตรหนึ่งก็เล็กเกินไป สาม ลิตรกำลังพอดีครับสำหรับรถคันนี้ ส่วนข้างบนจะมีสเต็มคอของแบรนด์ Astro นะครับ นี่ แฮนด์ก็ของ Astro เหมือนกัน แฮนด์จะมีความกว้าง แฮนด์จะมีความกว้างที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ มิลนะครับ คือผมยังไม่ได้ตัดเลย คือถ้าลูกค้าชอบแคบกว่านี้ผมก็จะให้ลูกค้าไปตัดเอง ยาวไว้ก่อนครับ ที่เหลือแล้วแต่ลูกค้าชอบ ก็จะมีสวิตช์ไฟหน้าเดิม แต่เดิม สวิตช์ปิดเปิดไฟหน้าสี่ดวง ไฟเลี้ยวนี่ผมเอาเป็นตั้งให้เป็นไฟวงแหวน แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้ครับ ก็จะมีที่วางแก้ว แต่ที่วางแก้วผมจะย้ายตรงนี้นะครับ เพราะว่าติดตรงนี้แล้วรู้สึกมันจะลื่น ตัวนี้เป็นตะขอเกี่ยวครับ และตัวนี้เป็นที่จับโทรศัพท์ ที่จับโทรศัพท์ผมแนะนำให้ใช้แบบสลักที่หมุนตรงกลางครับ ถ้าเกิดใช้สลักที่หมุนข้างๆเนี่ยหนีบโทรศัพท์ไม่ค่อยอยู่ครับ แบบนี้ดีกว่า และตัวนี้จะเป็นสวิตช์สำหรับสำหรับปิดเปิดบอร์ดไฟนะครับ พวกไฟใต้ท้อง บอร์ดไฟ แล้วก็ไฟเลี้ยวครับ ส่วนนี้จะเป็นโหมดหนึ่งมอเตอร์ สองมอเตอร์นะครับ แล้วก็โหมดเทอร์โบ โหมด eco อยู่ตรงนี้ครับ โหมด eco เนี่ยเวลาเราเปิดแล้วจะล็อกความเร็วสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จะออกตัวอย่างนิ่มนวล ถ้าเปิดโหมดเทอร์โบเนี่ยก็คือปลดล็อกความเร็วครับ จะวิ่งความเร็ว gps ที่ หกสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนนี้ผมลองลองทดสอบแล้วนะครับ กดเปิด นี่หน้าจอก็จะมีตั้งค่านะครับ เป็นเกียร์หนึ่ง สอง สาม แยกอีกส่วนหนึ่ง ถัดมาเป็นปลอกแฮนด์ครับ งาน ซี เอ็น ซี นะครับ Kevlar คาร์บอนแท้นะครับ ไม่ใช่พลาสไม่ใช่พลาสติก ไม่ใช่สติกเกอร์ เป็นคาร์บอนครับ เบรกตัวนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนเป็นเบรกน้ำมันนะครับ เพราะว่าเบรกที่ติดรถมาเนี่ยผมว่าเพียงพอแล้ว เพราะว่า นิ่มมือมากครับ โรงงานใส่เบรก อย่างดีมีคุณภาพมา พอเบรกแล้ว นิ่มมือมากเลยไม่ได้เปลี่ยนไปนะครับ ราคาของรถคันนี้อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ คันนี้แต่งไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ราคานี้ยังไม่รวมบอร์ดไฟนะครับ บอร์ดไฟราคา สี่พันห้าร้อย บาทครับ บอร์ดไฟถ้าเราไม่มีแบตเตอรี่สำรองเนี่ย เราก็สามารถเสียบกับ power bank ได้เลยนะครับ สเปคคันนี้คร่าวๆอยู่ที่ สี่สิบแปด โวลต์ สี่สิบแปด โวลต์ สองพันสี่ร้อย วัตต์ แบ่งเป็นล้อละ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ความจุแบตเตอรี่ที่ สิบแปด แอมป์ครับ ถ้าเปิดสองมอเตอร์เนี่ยจะวิ่งได้ประมาณระยะสูงสุดเนี่ยได้ได้ประมาณ สามสิบ กิโลครับ ถ้าเปิดหนึ่งมอเตอร์เนี่ยจะได้ประมาณ สี่สิบ กิโล ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ ชาร์จหนึ่งชาร์จ ถ้านับแบตเตอรี่จากหมดจากศูนย์เลย ใช้เวลาประมาณ หก ชั่วโมงครับ ชาร์จเต็ม แต่ถ้าเรายังใช้แบตเตอรี่ไม่หมด ก็ ใช้เวลาน้อยลงมาครับ คันนี้เตรียมส่งพรุ่งนี้นะครับ ดูการติดตั้งการสะบัดนะครับ คือ พอยัง เลี้ยวได้สุดเหมือนเดิม โอเคครับ สำหรับวันนี้ ผมขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ